สวัสดีเจ้า มาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันอาทิตย์ตี้ 30 พฤศจิกายน 2568 เจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า ตี้ภาคเหนือของเฮาเจ้า มีอากาศหนาวเจ้า ส่วนบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งเป๋นบางแห่งเจ้า โดยมีรายงานอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณยอดดอยเจ๊านี้วัดได้ 2.2 องศาเซลเซียสเจ้า ตี้สถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า ต่อไปเฮามาดูลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า ตี้ภาคเหนือของเฮาเจ้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสเจ้า กับมีหมอกในต๋อนเจ๊า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวเจ้า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง รวมมวลอากาศเย็นก๋ำลังค่อนข้างแฮง ตี้ปกคลุมประเทศไทยต๋อนบนและทะเลจีนใต้มีก๋ำลังอ่อนลงเจ้า ต่อไปเฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศของวันนี้เจ้า ตี้ภาคเหนือต๋อนบนเจ้า มีอากาศหนาวกับมีหมอกในต๋อนเจ๊า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียสเจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งเป๋นบางแห่งเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด 4-9 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันออกเฉียงเหนือเจ้า ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ส่วนภาคเหนือต๋อนล่างเจ้า มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในต๋อนเจ๊า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด 14-16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียสเจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด 7-13 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันออกเฉียงเหนือเจ้า ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้นะเจ้า ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องดูแลฮักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศตี้หนาวเย็น และระวังอันตรายจากอัคคีภัยตี้จะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศตี้แห้งเจ้า หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ตี้ 053-277-919 หรือติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน